บทที่ สาม
เขตการปกครองทางทะเล
ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายแบ่งเขตจังหวัดทางทะเลโดยเฉพาะ จึงใช้หลักสากล เช่นอนุสัญญาสหประชาชาติ และคู่มือระหว่างประเทศ มาเป็นแนวทางกำหนดเขตระหว่างจังหวัดที่ติดหรืออยู่ตรงข้ามกันดังนี้
หนึ่ง ข้อตกลงเดิมที่เคยทำไว้ สอง กฎหมายทะเลคศหนึ่งเก้าห้าแปด เช่น หลักเส้นมัธยะ และสภาวะแวดล้อมพิเศษ สาม กฎหมายทะเลคศหนึ่งเก้าแปดสอง เช่น หลักความเที่ยงธรรม และคำตัดสินของศาลโลก
การกำหนดเส้นเขตทางทะเลระหว่างจังหวัด ได้กำหนดแบ่งกลุ่มจังหวัดชายทะเลทั้ง ยี่สิบสาม จังหวัด ออกเป็น หก กลุ่มจังหวัด ตามสภาพภูมิศาสตร์ทางทะเลที่ส่งผลกระทบระหว่างกันได้ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มจังหวัดอ่าวไทยตะวันออก ประกอบด้วย จังหวัดชายทะเล สาม จังหวัด ได้แก่ จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดระยอง สอง กลุ่มจังหวัดอ่าวไทยตอนล่าง ประกอบด้วยจังหวัดชายทะเล สี่ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส
สาม กลุ่มจังหวัดอ่าวไทยตอนใน ประกอบด้วยจังหวัดชายทะเล เจ็ด จังหวัด ได้แก่จังหวัดชลบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดเพชรบุรี และกรุงเทพมหานคร สี่ กลุ่มจังหวัดอ่าวไทยตอนบน ประกอบด้วยจังหวัดชายทะเล สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ห้า กลุ่มจังหวัดฝั่งตะวันตกตอนบน ประกอบด้วยจังหวัดชายทะเล สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา และจังหวัดภูเก็ต หก กลุ่มจังหวัดฝั่งตะวันตกตอนล่าง ประกอบด้วยจังหวัดชายทะเล สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล
เรามาดูแผนที่แสดงภาพรวมการแบ่งเขตจังหวัดทางทะเลทั้ง ยี่สิบสาม จังหวัดชายทะเลกันค่ะ